มากไปกว่านั้นก็คือการผลิตกระแสไฟฟ้าใช่ไหมครับที่สามารถผลิตได้เยอะมากระดับประเทศเลย ผมจะให้ดูนะครับข้างหลัง ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ขณะนี้ผมยืนอยู่ที่เขื่อนที่มีชื่อว่า เขื่อนศรีนครินทร์ เขื่อนแห่งนี้นะฮะสร้างตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยสิบหกนะครับผมสร้างเพื่อประโยชน์ด้านต่างๆเช่น ช่วยส่งเสริมระบบชลประทานนะฮะผลักดันน้ำเค็มนะครับแล้วก็ช่วยบรรเทาอุทกภัยนะฮะไม่ให้น้ำท่วมเอง และที่สำคัญไปกว่านั้นนะฮะเขื่อนแห่งนี้ยังสามารถผลิตกระแสไฟฟ้าได้มากกว่า เจ็ดแสนสองหมื่น กิโลวัตต์หรือเทียบเท่ากับการเปิดไฟบ้านพร้อมๆกันกว่า เจ็ดล้านสองแสนดวงในหนึ่งชั่วโมงเลยทีเดียวสุดยอดไหมล่ะครับ เนี่ยครับวิวทิวทัศน์ที่สวยงาม เรียกว่าโอ้โหนี่คือสิ่งที่แบบว่า ถูกกั้นออกมาจนกลายเป็นแหล่งน้ำทำให้ทัศนียภาพบริเวณรอบเนี่ยฮะมีภูเขามีต้นไม้มีระบบนิเวศที่สมบูรณ์มากๆเลยนะครับผม แล้วที่สำคัญนะฮะเวลามาท่องเที่ยวที่กาญจนบุรีนะครับพลาดไม่ได้กับการมานอนบนแพ ที่เขื่อนศรีนครินทร์นั่นเองนะฮะเนี่ยฮะสังเกตได้นะครับบริเวณรอบเขื่อนก็จะมีที่พักที่แบบว่า มีทั้งที่พักแบบระดับ อีโคไปจนถึงระดับห้าดาวเลยใช่ไหมฮะก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่ยอดฮิตมากๆเลยนะครับแถมยังมีกิจกรรมมากมายต่างๆไม่ว่าจะล่องแพชมพระอาทิตย์ตกดิน หรือว่าจะเป็นการส่องสัตว์หรือจะมาแคมปิ้งโอ้โหกิจกรรม ที่เกี่ยวกับเรื่องของน้ำเนี่ยมีอีกเพียบมากมายนะฮะ เขื่อนศรีนครินทร์ หรืออุทยานแห่งชาติเขื่อนศรีนครินทร์ รายล้อมไปด้วยระบบนิเวศที่ค่อนข้างจะสมบูรณ์เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพันไม้ต่างๆ ป่าเบญจพรรณป่าเต็งรัง แล้วก็แถมยังมีสัตว์ป่าอาศัยอยู่ด้วยไม่ว่าจะเป็นเลียงผากระทิงหรือว่าช้างป่านะครับผม ถ้าพูดถึงเรื่องของเขื่อนใครๆก็จะนึกถึง เป็นการบริหารระบบน้ำเพียงอย่างเดียวใช่ไหมครับแต่จริงๆแล้วเนี่ย สิ่งที่พิเศษมากไปกว่านั้นก็คือการผลิตกระแสไฟฟ้าใช่ไหมครับที่สามารถผลิตได้เยอะมากระดับประเทศเลย ผมจะให้ดูนะครับข้างหลังนี่ครับ นี่ครับ <laughs> ห้าท่อเห็นไหมครับ ห้าท่อนี้ครับที่บอกว่ามันเป็นเครื่องเครื่องหนึ่งในการผลิตกระแสไฟฟ้าที่เขาเรียกว่าเครื่องกำเนิดไฟฟ้าระบบสูบกลับครับ จะบอกว่าที่นี่นะครับเขื่อนศรีนครินทร์ เป็นที่แรกในประเทศไทยเลยนะครับ ที่มีการติดตั้งเครื่องกำเนิดไฟฟ้าเขาติดตั้งด้วยกันทั้งหมดห้าเครื่องด้วยกันนะครับที่เป็นท่อๆห้าเรียงกันนะห้าตัวเรียงกันนะครับ ไอ้สามเครื่องแรกเนี่ยก็จะเป็นเครื่องปั่นไฟใช่ไหมครับ ส่วนอีกสองเครื่องเนี่ยก็จะเป็นแบบระบบเอาไว้สูบน้ำกลับนั่นเองนะครับสูบขึ้นไปอย่างที่สูงใช่ไหมครับเพื่อวนกลับมาผ่านเครื่องปั่นไฟฟ้ากลับมา เช่นกันวนกลับไปกลับมาแบบนี้นะครับ ในเมื่อมีการใช้ไฟฟ้าเพื่อสูบน้ำกลับแล้วแบบนี้จะมีความคุ้มค่า กับการผลิตไฟฟ้าหรือไม่นะครับ แน่นอนว่าการใช้ไฟฟ้าสูบน้ำกลับเนี่ยก็ต้องสิ้นเปลืองพลังงานอย่างแน่นอนนะครับ แต่จากการสำรวจของกฟผ.พบว่าในช่วงเวลากลางคืนนะครับ จะมีการใช้ไฟฟ้าน้อยใช่ไหมครับทำให้การผลิตเนี่ยมันเหลือเฟือใช่ไหมครับ เมื่อเอาส่วนเกินตรงนั้นมาสูบน้ำกลับก็จะทำให้สามารถผลิตกระแสไฟฟ้าในกรณีฉุกเฉินได้ในตอนกลางวันนั่นเองนะครับผม ผมแถมเกร็ดเล็กให้นิดนึงนะฮะว่า ถ้าไปพบเจอใครที่เรียกเขื่อนเนี่ยว่าเขื่อนเจ้าเนนนะครับไม่ต้องสงสัยเลยนะครับว่าเขาจะเรียกผิดนะครับจริงๆแล้วนะครับจะบอกว่าชื่อดั้งเดิมมันคือที่ตั้งของ บ้านเจ้าเนนนั่นเองนะครับชาวบ้านเขาก็เลยจะเรียกกันว่าเขื่อนเจ้าเนนนะครับ พอพูดถึงในตัวเขื่อนนะครับเขาก็มีการบริหารจัดการในเรื่องของพื้นที่อำนวยความสะดวกให้กับนักท่องเที่ยวที่ อยากจะเข้ามาในชมในตัวสันเขื่อนนะครับผมก็จะมีบริการที่จอดรถเอ่ย มีซูเปอร์มาร์เก็ตบริการเรื่องของน้ำอาหารเครื่องดื่มนะครับ มีเจ้าหน้าที่บริการนะครับคอยให้ความรู้คอยให้คำแนะนำในการท่องเที่ยวนะครับ แล้วก็ตรงนี้ที่ผมยืนอยู่นะครับก็จะเป็นพื้นที่สีเขียวขนาดใหญ่นะครับเป็นสวนนะครับ พอเข้ามานะครับรู้สึกได้เลยว่า โอ้โหน้ำสัมผัสกับต้นไม้ใหญ่เนี่ยตรงนี้ เย็นเลยนะครับผมจากที่อยู่ตรงสันเขื่อนร้อนๆเหงื่อแตกนะครับผม ในเมื่อเขื่อนนะครับเลือกที่จะสร้างในตรงจุดๆนี้นะครับ ก็เหมือนกับว่าคนเรานะก็จะต้องมีการปรับตัวเพื่ออยู่กับธรรมชาติอยู่กับป่าอยู่กับผืนน้ำนะครับให้ได้อย่างกลมกลืนแล้วเขื่อนยังมีความสำคัญอยู่อีกไหม อยากให้ทุกท่านนะฮะลองมาค้นหาด้วยตัวคุณเองนะครับผม ที่อุทยานแห่งชาติเขื่อนศรีนครินทร์นะครับ อี พี ต่อไปนะครับผมจะพาทุกท่านแต่งตัวแบบ chic chic cool cool street นะครับเพื่อทำการถ่ายรูปคู่กับ สถานที่แห่งหนึ่งซึ่งเป็นสถานที่ที่เขาเลิกทำการไปแล้วนั่นก็คือโรงงานกระดาษนะครับ แล้วไปดูกันนะว่าเป็นอย่างไรนะครับผม บ๊ายบาย